สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้า กับสาวพลอยคนเก่าคนเดิมจ้า มื้อนี้กะพามากินตำบักหุ่งจ้ะ ตำบักหุ่งหอยเชอรี่พี่น้อง หอยมีแต่ตัวใหญ่ๆ เบิ่งหนูจะเอาให้เบิ่งเด้อ พู้นน่ะพี่น้อง หอยเชอรี่ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ มาจ้ะใครยังบ่กินข้าวมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งหนูจะเอาหอยให้เบิ่ง ปาดพี่น้องเบิ่ง แซ่บกึบ อ้าวจ้ะ คำใหญ่ๆพี่น้องอ้าปาก <laughs> มาเด้อจ้ามากินนำกันพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายเนาะน้ำลายแตกอีกแล้ว อืมมาเด้อจ้าใครยังบ่กินข้าว มากินข้าวนำกันจ้าแซ่บๆนำกันกินหลายๆคนแซ่บเด้อพี่น้อง อืม อืม แซ่บ ตำเองแซ่บๆ อืมลืมบอก ผัก มะระขี้นก แล้วก็บักเขืออัน เอิ้นว่าบักเขืออิหยังเกาะ บักเขือไข่เต่าขาวบ่ แล้วก็มีอัน ยอดผักกระถินจ้ะ คือเก่าล่ะจ้ะไปเก็บมามื้อนั้นล่ะอันที่พาลูกไปขี่รถเล่นแหม เก็บข้างทาง ต้นสูงอยู่เด้พี่น้องบ่เก็บต้นต่ำๆย้านหมาเหี่ยวใส่ แล้วก็ต้นหอมจ้ะ แล้วก็ผักบุ้งอันนี้อันอิหยังเกาะเขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ ไอ้ เบบี้แครอทเบบี้แครอทอิหยังนั่นล่ะ แครอทน้อยๆ บ่รู้จักดอกพี่น้อง บ่เคยกินนี่จ้ะเพิ่งเคยกินนี่ล่ะสิลองกินเบิ่ง แล้วก็แคบหมูจ้ะอืมทีเด็ดเลยจ้ะ หนูจะเอาให้เบิ่ง แมงจีซอน พี่น้อง แซ่บจ้ะ กินโลดปะเนี่ย อืม มันข้าวเหนียวได้มื้อนี้พี่น้อง ข้าวเหนียวกับหมูเค็ม เดี๋ยวแสบท้อง ต้องมีอันข้าวเหนียวกับอันนี้นำ ตำบักหุ่งกะ ใส่หอยเชอรี่ใส่บักเขือใส่ถั่วพูใส่หยังไปพี่น้อง มีหยังมันเหลือน้อยๆเราก็ปาดใส่โลด อีหลี มันใส่ได้หมดเนาะตำมั่ว <laughs> มาจ้ะ อืม อืมขอขยับอันนี้เด้อพี่น้อง อืมแซ่บ แคบหมูก็ใหญ่ให้ ขออนุญาตใส่มือนะพี่น้องเด้อ แซ่บ คำใหญ่ๆโลดจ้ะ คำน้อยๆมันบ่แซ่บจ้ะ อืม ใบมันกินได้บ่เนาะพี่น้อง เห็นเพิ่นกินดอกวะ ลองกินเบิ่ง มันสิแซ่บบ่ มันก็สิคือจั่งอันหัวมันน่ะเนาะ คือกันนะจ้ะ ต้นแครอทเนาะ ใบมันก็สิคือจั่งหัวมันนั่นล่ะ หนูว่า แซ่บคือกัน อืม มาจ้ะพี่น้อง อืม สุดยอด มื้อนี้เราลองเปลี่ยนปลาอัน ปลาร้า ตำแล้วสีงามงามพี่น้อง แซ่บนำ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม หอยตัวใหญ่อีหลีจ้ะ มาเลย ซีซอนจ้ะ อืม โพดโพพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั้นเลย ตำบักหุ่งเลย เอาอีกจะคำพี่น้องเอา อ้าปากจ้ะแซ่บๆน้ำกัน <laughs> หิวละสิ น้ำลายแตก น้ำลายแตกน้ำหนูวะ อืม หอยน้ำพี่น้อง แคบหมูไปเลย มาจากจวดโหลดไปนี่ อ๋อ อ๋อ โอ้ยโอ้ยบ่ได้ เบื่อหนูไปพี่น้อง <coughs> อย่าฝ่าเบื่อเด้อ อย่าเพิ่งไป เบิ่งก่อน กินข้าวนำกันแซ่บๆ <coughs> กินผู้เดียวมันบ่แซ่บดอกพี่น้อง กินนำหมู่ก่อนกินเป็นหมู่กัน บอกให้กับตัว นายหาอุบาทด้วย อย่าเพิ่งฟ้าวไปเด้อ กินข้าวเป็นหมู่กันก่อน กินผู้เดียวมันกินบ่แซ่บตัวพี่น้อง อยากออกอัน ไปกินข้าวอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเพิ่นแหม กินในป่าจั่งซี้แหม แต่หนูก็บ่ได้ไปดอกพี่น้องเอ้ย เลี้ยงลูกอยู่บ้านบ่ได้ไปไสดอกจ้ะ หนูมาอยู่บ้านแฟนเนาะ อัน บ้านเพิ่นก็อยู่ในเมือง มันบ่ได้คือจั่งอยู่บ้านหนูเนาะ มันอยู่จังหวัดเดียวกันเด้พี่น้อง แต่มันอยู่คนละอำเภอ อย่างบ้านเขาอยู่ในเมืองซี้ บ้านหนูก็อยู่อีกอำเภอหนึ่ง เข้าไปมันก็เป็นนา เป็นทุ่ง เป็นนา เป็นป่า เป็นหยังไปเนาะ ก็มีหมู่บ้านใกล้ๆกัน บ้านติดๆกันอยู่นั่น ออกไปนี่มันก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาโลด เป็นป่า เป็นเขา เป็นอิหยังไปจั่งซี้นะ จั่งซั้นก็อีหลีอยากเปลี่ยนบรรยากาศ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ไปชมบรรยากาศ ชมทุ่งไร่ ทุ่งไร่ทุ่งนาอิหยังนำอะ แต่หนูก็บ่มีเวลาเนาะพี่น้อง นี่ล่ะก็มีนี่ล่ะฉากห้อง อยู่ในห้องถ่าย พี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้ะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ เดี๋ยวมีมื้อใดมื้อใดว่างๆเนาะ หนูสิไปถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่ง บรรยากาศดีดีมีแพะมีหยัง สิไปถ่ายค้างคาวให้เบิ่ง ยามมื้อแลงค้างคาวออก อืม บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง อืม เริ่มสิเผ็ดแล้วจ้ะ ขออนุญาตกินน้ำเด้อพี่น้อง อืม มะเขือเทศพี่น้อง มื้อนี้หนูเป็นบ่อยาก สิอิ่มแล้วนำ อิ่มก็ว่าอิ่มเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฝืนเด้หนูอะ บ่ฝืนยัด ยัดเอายัดเอาจนหมดบ่แม่นเด้ บางเที่ยเราเฮ็ดมาน่ะ เราก็บ่ได้คิดว่าเออ มันสิหมดหรือบ่หมดเนาะ เราก็ตำเออเนี่ยตามความเหมาะสมไป บางเที่ยเราก็คิดว่าโอ๊ยตำหิว หิวบักคัก พอตำมาคิดว่าสิหมดมันก็กินบ่หมดเนาะพี่น้อง กินบ่หมดก็มาอิ่มแล้วสิยัดใส่ยัดใส่ยัดเอายัดเอาบ่แม่นเดะ อิ่มแล้วหนูก็ว่าอิ่มพี่น้อง บางเที่ยอั่น อาหารที่เราเฮ็ดมาเนาะที่มันแบบ กินบ่หมดจั่งซี้ก็บ่แม่นว่าเราสิเอาทิ้งเลยบ่แม่นเดะพี่น้อง เก็บไว้อีก เก็บไว้กินได้อีกจ้ะ บ่ทิ้งอีหลี แต่คือว่าสิบ่ข้ามมื้อข้ามคืนแค่นั้นล่ะ บ่อยากให้ดราม่ากันนะ หนูเห็นแบบ บางคลิปว่าอั่นเฮ็ดมาหลายหลายกินบ่หมดจั่งซี้ บางเที่ยเขาก็บ่ได้คิดว่าเขาสิกินบ่หมดเนาะ เขาเฮ็ดมาเขาก็ ยังว่าล่ะพี่น้องเนาะ ส่ำนั้นล่ะ บ่เว้าหลายแล้ว พอแล้วเด้อพี่น้อง กินข้าวจักคำก่อน มันสิแสบท้อง อิ่มแล้วจ้าพี่น้องบัดนี้ แซ่บคักจ้ะ ผักนี่ก็ใส่ตู้เย็นจ้ะ หน้าๆก็เอาออกมากินได้คือเก่าจ้ะ เฮาบ่แม่นว่าเฮากินบ่หมดเฮาก็สิเอาทิ้งเลยก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็หนูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจแหน่เด้อเพื่อให้หนูได้เฮ็ดเฮ็ดคลิปต่อไป แล้วก็มีหยังที่หนู เฮ็ดจั่งใดก็พี่น้องก็ติชมมาได้คอมเมนต์มาได้แต่ก็ขอให้คอมเมนต์แบบสุภาพสุภาพเด้อพี่น้องเด้อ ได้ทุกอย่าง <laughs> มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้าฝากไว้นำเด้อโพดโพโลจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า